ตักหน่อยสิ
feel แบบว่ามานั่ง
เล่นเกมไม่ได้เลย
chill ดูซีรีส์ไม่ได้
นอน
ดูการเล่นเกมไม่มีเน็ตในการเล่นแบบ
โอ้ยพี่จะตกน้
การเล่นแบบเกมหัวคนหลอน
แต่แม่ลอง restart
อ้าว ก็จะไลฟ์สดเข้าหนีแล้ว
ำไลฟ์สดกับพี่นี ไลฟ์สดกับพี่นี
พี่อะไรนะ
พี่นีคือใคร
ว่าจะไลฟ์สดเขาหนีแล้ว
เออ
ช่อง
ไลฟ์สด
กินปลาให้มันหมดเลย
YouTube ช่องนี้ที่มีผู้ติดตาม 164,000 คน
ขอนอนตักหน่อย นอนตักหน่อย
ฟังจะไหว
หายไปแล้ว หาโทรศัพท์ปอดตกน้ำเพลงไหน
นอนตัก
เกดเอาหมอนเอ้ยเอากระเป๋าไหมลูก
อย่า
มันสั่น
อย่าขยับ ไม่ขยับมาไม่ร้อนได้ไหม ก็ตืด
ป้อนกินปลาให้หมด
ตืดไปแล้วตูด โต๊ะอาหารไป
สรุปคือซุ้มที่หน้านั่งก็คือข้างใน
มีโฮมใหม่พร้อม
อืม
มีคนดูด้วยนะ มีคน
ของ
กล่อมที่นอนด้วย กล่อมนอน
สวัสด
โดยการสั่นี
ผู้ชมที่เข้ามานะครับตอนนี้เป็นการไลฟ์สดอยู่ที่ สวนอาหารริมเขื่อนคาเฟ่นะครับที่จังหวัด
นี่
ขอนแก่น อันนี้เป็นบรรยากาศริมเขื่อนนะครับ เป็นซุ้มอาหาร แล้วก็
อืมฝั่งนู้นกันดูดิทางนู้นแบบว่างไหม
<laughs>
อย่าไปดิ
ช่วยด้วยค่ะทุกคน
อืม
เดี๋ยวไลฟ์โดนแบนนะ
จริงๆถ้าสมมติว่าถ้าจะนั่งทั้งวันต้องไปตรงนู้น
เจ็บนะ แม่พี่ไม่ต้องให้พี่เกดบิงซูนะ
ไม่ได้สั่งบิงซู สั่งฮันนี่โทส
ไม่ต้องให้พี่เกดกิน พี่เกดกัดเสื้อกัด
คือมันไม่มีคลื่นจริง
นี่เนี่ย
โอ๊ยการจะ
มีหอยจุ๊บด้วยมีหอยจุ๊บด้วย
ให้เกด
ก็เก็บหอยจุ๊บตรงนี้ไม่ให้เรากินหรือเปล่าเนี่ย
เมนตี้ เออ
โอ้ยคนอื่นเขากินข้าวอยู่
ๆเกลียด
ขอโทษ
คนอื่นไม่ได้
ครับนี่เป็นบรรยากาศริมเขื่อน
ใครดู
เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
หนึ่งคน
แล้วก็
คนเดียว
นี่ครับ สัญญาณอาจจะขาดๆหายๆไปบ้างเนาะทักทายกันได้นะครับ
เออีเอเอ
นี่ บรรยากาศท้องทุ่งนา
เอ้าแม่ปิดเน็ตทำไม
ไม่ได้ปิดแต่ทีนี้มันไม่มีเน็ต
มันไม่มีเน็ตมันไม่มีคลื่นเนี่ยมันส่งอะไรก็ไม่ได้
ซึ่งเดี๋ยวนะข้างหลังเป็นอะไร ริมนู้นเป็นภูเขา
จะไปดูช่องพ่อซะหน่อย
เดี๋ยวแม่เปิดให้แต่มันไม่ม
ฝั่งนู้นเป็นีภูเขานะครับนี่ไง
แล้วเอ๊ะจะไปไหนเนี่ย
เดิน
มันแดดอะลูก
เขาก็จะเป็น
ดู
สะพานลงมาตามท้องนา
โหลดรูปยังไม่ได้เลยค่ะ เน็ต
นี่แล้วก็จะเป็นซุ้มให้นั่งนะครับ
ทำไมของพ่อทำได้
เป็นซุ้มให้นั่งนะครับนี่ซึ่งฝั่งนู้นก็ยาวลงไปอีก ก็จะเป็นทางเดินนี่เห็นไหม
น่ากลัวอยู่
เป็นริมน้ำ
มันเป็นเหล็กอยู่
เป็นเหล็กดูไหนเหล็ก
อืม
ทักทายให้กำลังใจกันได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ ใช้ระยะเวลานิดนึงรอเพื่อนๆที่กำลังเข้ามานะครับ โอ้โหมีปลาด้วย โดดดุ้งเลยตรงนั้น
คือตกปลาก็น่าจะได้อยู่นะ
เมื่อพายเรือ มีเรืออยู่ตรงนั้น โอเค